ไปบึงคนนะ คือว่า โยนฆ่าคนโยนลงน้ำ
โอ้มันก็ยันผี
ไป
ห้างเป็นเรื่องกันวะ
ฟื้นแล้วนี่หว่าไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ฮะ
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ฮะมาเพิ่งลูก ตัวจำบ่ได้อีหรือว่าตัวเป็นไผ่นะ
จำบ่ได้ได้
เฮาซิกอตเด้อ อันเนี้ยบ้านเฮา เฮาเป็นคนซอยตัวมา เดี๋ยวพวกเฮาสิดูแลตัวเอง
เอ้า มาจากไหน เฮ้ยหามมาจากไหน นักออกแคนบ่
แม่นครับ
เดาเป็นบ่ล่ะ เฮ้ยเดาเป็นบ่ลองเดาดู มามาพี่มาพี่มาพี่นะมาเดี๋ยวกูสอนหามมา โอ้ มาจากไหนคือบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตา ฮะ
บ้านกอด
บ้านก๊อตโอ้ ก๊อตนี่บ่ เอ้าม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 านั่งก่อนมานั่งก่อนโอ้ หูจักกันหูจักกันกับก๊อตนะ มา อืม เอาเป็นยังไงมาจั่งใดอยู่บ้านใด หึ เอา บ่เป็นยัง อยากเรียนแคนบ่วังอย่างนี้เห็นเห็นอยากเรียนแคนเด้แม่นบ่เฮ็ดมือเสีย
แม่นครับ
อยากเรียนแม่นบ่
แม่น
ลองเฮ็ดดูลองเฮ็ดตามดูเฮ็ดจังซี่อ่าอ่าเดาเป็นบ่เดาเป็นบ่ เป็นบ่
บ่
เอ้าคือเฮ็ดบ่เป็น อยากเรียนอีหลีบ่อันนี้เขาเอิ้นว่าอย่างเงี้ย แคน นี่อันเนี้ยเขาเรียกว่าแคนเนี่ยถ้าตั้งอยู่อย่างเงี้ย ถ้าแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ย เขาเรียกว่ากล้องวิดีโอเนี่ย
อิหยังครับ
แคนนอน อ่ะโอเค แคนอันเนี้ยเขาเรียกว่าแคนแคนเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าของคนอีสาน เข้าใจป่ะครับอันเนี้ยแคนเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าของคนอีสาน
เคนโดอยู่ใส่น้อเนี่ย
มาหาผู้ใดเนาะครับ
มาหาเคนโดจ้าอาจารย์เห็นอยู่บ่จ้า
เอ้าครูเห็นเคนโดมันแล่นเล่นแถวข้างล่างนี่ก่อลองหาเบิ่งดู
เคนโด เคนโด กลับบ้านเร็ว มา มามากลับบ้าน
การเป่าเนี่ยการเป่าให้มันถึกวิธีการ
สิกลับยามใดเนี่ยบ้านนะเบิ่งแต่ผู้บ่าวอยู่หัน
เออ จะกลับแล้ววะ
ฮัลโหล เอิญ
จ้า
เฮ็ดหยังอยู่อ่ะ
เขาเฮ็ดงานซอยแม่อยู่แหม
มาหาแดอยู่หน้าครูแบงค์เนี่ย
ได้เดี๋ยวเฮ็ดงานแล้วเดี๋ยวไป
โอเคครับ เจอกันเด้อหน้าครูแบงค์
จ้า
จุบจุบ Yes.
มีอหย่าง
เอิง เขาก็คบกันมาโดนแล้วเด้ เขาขออย่างเธอได้บ่
ขออีหยัง
ขอนี้ไหม
ปบมือเตะ
แบบนี้ไหม
แหวนบ่มีให้ดอก
ที่ผู้บ่าวผู้สาวเขาเฮ็ดกันอะ
ไปเบิ่งหนังติไป
แกล้งโง่หรือแกล้งปึกเนี่ย
เอาแล้วอีหยังล่ะ
เฮาขอซี่เธอแด
อีหยังก็
เฮาขอซี่เธอแด เฮาขอซี่เธอแด
เป็นบ้าติเรื่องแบบนี้ไฟมาขอกันง่ายๆไปหาซี่มาอยู่ข้างทางไป
เอ้า โอ้ย แม่งเอ้ย กูคนมือกูอีกละ
สู่เฮ็ดหยังกันนะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สู่มาเอากันบ่
เอากันบ้านป้าจติอาจารย์ ทะลึงละทะลึงละ
เอา แล้วมาเฮ็ดหยังกัน
ไม่ได้มาเห็นอย่างนั้นล่ะยังมาว่าน้ำอารมณ์เสียอยู่วะ
เอาอีเอิงไปใช่ไหม
ไปหนาครูแบงมาไหม
ไปเฮี้ยงนะคุณแบงค์นะ
เอ้าไอเหลนัดกูไปหาไหม
นัดมายังอ่ะ
เราข้อกูแม้
ข้อยังมึง
ข้อเอากูไหม
เอา แล้วมึงได้บ่
ได้หยังบ้าบ่ได้อีหยัง
เอามึงคือบ่เอา
บอบอบอวะ
อุ้ยขัดเป็นกูนะกูเอาแล้วอีควายงูคักมึงนะ
วะโพดโผแล้วมึงอะ
ไปไปไปคือรถรีบไปส่งไป มึงก็บ่เอาเนาะอีโง่คันเป็นกูนะ
โอ้ยเป็นบ้าติมาเอาอีหยังง่ายๆ
เสร็จแล้ว โอ้
บ้า
เสร็จกูคักมึง เฮ็ดเป็นโก กูบ่เอากูบ่เอา
เฮ้ย ผู้สาวเข้ม โอ้ โอ้ ถอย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 
น้อยดิน้อยดิ
ผู้สาวบ้านไหนนะอยู่บ้านไหนเอองานทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้สาวอยู่บ้านไหนครับผม
อยู่บ้านหลังแท่นจ้า
คือว่างามเจ้าเนาะครับ เราบ่ทราบว่าเอ่อ เอ่อมีแฟนยังครับ
ยังบ่มีจ้า
นี่ยังบ่มีแฟน
ยังไม่มีแฟนเลยยื้อ yes
อืม ค่อยจองค่อยจอง
เฮ้ย
เออ
ต้องผิดใจกับไอ้ละ
เขาเบิ่งหน้าเจ้าดิเขาที่เลือกดิ เออ แล้ว มาเฮ็ดหยังกันครับ
มาถ่ายรูปเล่นจ้ะ
ครับผม ไอพอที่ขอเบอร์ได้บ่ครับขอเฟซจังซี่ได้บ่ครับ
ได้อยู่จ้ะ
อุ้ยมีใจให้เว้ย เขามีใจให้เขามีใจให้ ไอคิดว่าไอนี่หน้าตาไอก็ตรงสเปคตัวเนาะ เพราะว่าดังไอก็โด่ง จมูกโด่งหน้าเรียวตาคมครบทุกอย่างเลย
เอีย
แม่นบ่
ก็บ่ว่าแล้ว
ว่าเรื่องจังไดเดี๋ยวมื้อหน้าไอพาไปเบิ่งหนังเดี๋ยวเราไปกิน เค เอฟ ซี
ไปก็ไป
เนาะ เค เอฟ ซี เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวไปนำเนาะ
โอ้ย
ได้กินอิ่ม เดี๋ยวไอโทรหา
โอเค
เดี๋ยวเรามาค้างสายกัน
มื้อแลงเนาะ
ทุกมื้อได้บ่
บ่ว่าแล้ว
เออให้มันได้อย่างสั้นตัวอยากได้อย่างไอซื้อให้หมดเลย ตัวอยากได้อย่างบ่
บ่หรอกกะนิดๆหน่อยๆ
อยากได้อย่างบ่ ตัวไอเข้าใจตัวได้ไอตัวอยากได้อย่างแต่ตัวอยากได้ไอมันบ่ นั่นอย่ามายิ้ม
โอ้ย
เอ้ยน่ารักแต่เนาะเนาะ ตัวมาเป็นเมียไอเถอะ ได้บ่ ค่าดองเท่าไหร่เอา
โอ้ยต้องไปเว้านำแม่แล้ว
เอาเอาผู้หลักผู้ใหญ่ไปเว้ากันเลยเดี๋ยวมื้อแต่งเขาจ้างตูนบริสแลมเนาะ ให้มางานเลย เนาะเดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่เว้ากันว่าค่าดองเท่าไหร่